สวัสดีครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมารู้จักกับเครื่องเต่าเดินรางตัดด้วยแก๊ส ตัว CG-30 เนี่ยก็คือเป็นระบบตัดแก๊ส2สายนะครับส่วน CG-100 ก็คือเป็นระบบตัดแก๊ส3สายนะครับเครื่องตัวนี้เหมาะกับงานประเภทตัดชิ้นงานแผ่นเพจนะครับ4x8 ฟุตนะครับตัดชิ้นงานได้ยาวมากกว่า1เมตรขึ้นไปนะครับทั้ง2รุ่นนี้เนี่ยจะมีรางเป็นตัวบังคับเดินนะครับความยาวของรางอยู่ที่1.80 เมตรนะครับ ที่หน้าเครื่องเนี่ยจะมีการทำงานของระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็คือใช้ไฟ220นะครับส่วนของ CG-30 เนี่ยจะมีเป็นตัวปรับ speed การเดินของตัวเครื่องตัดตามรางตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นระบบ on กับ off ก็คือว่าเป็นการใส่เกียร์กับเกียร์ว่างนะครับขณะทำการตัดชิ้นงานนะครับแล้วก็ต่อมาส่วนด้านล่างตัวนี้ก็คือจะเป็นสวิตช์คันโยกนะครับก็คือเราสามารถเลือกการใช้งานได้ว่า เราจะตัดเดินหน้าหรือจะตัดถอยหลังนะครับเราสามารถเลือกใช้ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้งานนะครับแล้วก็ส่วนของระบบ สองสายของ CG-30 เนี่ยก็คือเข้า2ออก2นะครับแต่เวลาปรับการใช้งานก็คือปรับแก๊สที่สายสีแดงเส้นนี้ครับก็คือแก๊สนะครับปรับแก๊สในขณะตัดชิ้นงานนะครับ แล้วก็ต่อมาสายสีฟ้าก็คือเป็นระบบออกซิเจนนะครับสำหรับปรับ pressure นะครับปรับเปลวไฟนะครับ ต่อมานะครับเครื่อง CG-100 เนี่ยก็คือรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟ220เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟเข้าเครื่องนะครับแล้วก็ส่วนตัว คันโยกตัวนี้ก็คือเป็น คันโยกสำหรับใส่เกียร์ว่างกับเกียร์สำหรับการเดินตัดชิ้นงานนะครับ ส่วนตัววาล์วตัวปรับแรงดันตัวนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นตัว ปรับ speed ความเร็วของตัวแทรกเตอร์ตัวนี้นะครับก็คือว่าเร็วช้าเนี่ยเราสามารถปรับที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของสวิตช์คันโยกตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสวิตช์เดินหน้านะครับแล้วก็ถอยหลังนะครับตัวนี้ อันนี้สามารถ เลือกการใช้งานขึ้นอยู่กับ ตัวช่างเองนะครับว่าช่างสามารถจะให้ตัดเดินไปข้างหน้าหรือว่าตัดเดินมาข้างหลังนะครับ ส่วนของตัวเข้า2สายออก3สายเนี่ยก็จะมีเป็นสีแดงเนี่ยปรับแก๊สนะครับ แล้วก็ส่วน สีดำนะครับก็คือสำหรับตัดนะครับแล้วก็ส่วนสีฟ้าก็คือเป็นตัวปรับเปลวไฟนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ด้านหน้านี้นะครับ เราสามารถปรับหัวเนี่ยเข้าออกได้นะครับ แล้วก็ส่วนของตัว วาล์วตัวนี้เนี่ยก็คือสำหรับปรับหัวขึ้นลงนะครับ ตัวนี้หัวก็จะขึ้น แล้วก็จะลงนะครับประมาณนี้ ลงแล้วก็ขึ้นเนี่ยครับ เราสามารถเลือกระยะของ หัวกับชิ้นงานได้เลยว่าเราต้องการระยะที่เท่าไหร่นะครับ หัวทอสของ CG-30 เนี่ยก็คือจะมีก้านยาวนะครับ หัวที่ยาวแล้วก็มีฟันเฟืองอยู่ด้านข้างนะครับ แต่ส่วนของตัว CG-100 เนี่ยก็คือจะเป็นแบบเรียบนะครับ แล้วส่วนของหัวตัดเนี่ยที่เราใช้ก็คือจะเป็นหัวตัด แบบมีมิกเซอร์ในตัวนะครับ ก็คือเป็นหัวคอยเกตนะครับ หรือว่า ยี่ห้อฮาริสนะครับ ที่เรานำมาให้ดูกันนะครับ วันนี้ก็จะมีทั้งเบอร์ 1 เบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 3 นะครับ ตัวนี้จะเป็นหัว ตัด auto เป็นหัวที่ใช้แก๊ส AC นะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวทองแดงนะครับ อันนี้เป็นหัวทองแดงที่ทนความร้อนได้สูงนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการ ปรับองศานะครับ เราก็จะมีเป็นองศาบอก ด้านข้างตรงนี้นะครับว่า มี 90 มี 30 มี 45 นะครับ เราสามารถปรับได้เลยนะครับ ในส่วนของตัว CG-30 นะครับ ซึ่งเราจะตัด ชิ้นงานบาก paper บากมุมอะไรพวกนี้เราสามารถปรับองศาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีการ์ดกันความร้อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว CG-100 ก็เช่นกันนะครับ ว่า เราสามารถปรับองศาได้เหมือนกันนะครับ ตามองศาที่เราต้องการในการบากชิ้นงานนะครับ แล้วก็ส่วนของตัว CG-100 ก็จะมีการ์ดเป็นการ์ดกันสะเก็ดไฟกันความร้อนครับ ซึ่งเป็นการ์ดที่ มีความใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ ในการกั้นสะเก็ดไฟเพื่อไม่ให้โดนที่ตัวเครื่องนะครับ เราเอาน็อตออกมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในร่องนี้นะครับร่องของน็อตนะครับ เพื่อให้มิกเซอร์อยู่ด้านในนะครับ แล้วเราก็ ใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการใส่หัวตัดนะครับ ท่านใดสนใจหรือต้องการที่จะเอาเต่าเดินรางเนี่ยไปตัดชิ้นงานเพื่อประกอบโครงสร้างต่างๆนะครับ ให้ติดต่อทางบริษัทแหลมทองหรือทาง LINE แอดได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ